สวัสดีครับ Dash ครับ จากบริษัท AZTECH INNOVA ครับ วันนี้ Dash มีข่าวดีและกิจกรรมดีๆมาบอก นั่นก็คือในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้ ทาง AZTECH INNOVA ร่วมกับบริษัทอึนซุงจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ได้จัดกิจกรรม Workshop Hands-on Experience ของเครื่อง Vital Injector สาม นะครับ ซึ่งภายในงานทั้งภาคทฤษฎี จุดเด่น จุดขาย และก็ภาคปฏิบัตินะครับ สำหรับคุณหมอหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนเข้ามาได้นะครับจะบอกว่าภายในงานนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่เจ้าตัวเครื่อง Vital Injector สาม เท่านั้นนะครับยังมีสินค้าราคาพิเศษจากบริษัทอึนซุงของประเทศเกาหลีใต้ในวันงานด้วยนะครับซึ่งราคานี้จะเป็นราคาพิเศษ ราคานี้ราคาเดียวในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เท่านั้นนะที่สำคัญครับภายในงานมีการเปิดตัวเจ้าหัวเข็มขนาด ห้า พินของรุ่น Vital Injector สาม เป็นที่แรกด้วยนะครับจะบอกว่าในงานเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าคุณหมอท่านใดนะครับสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับสามารถทักรายละเอียดเข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและจะบอกว่าที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วเจอกันนะครับวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าวห้องลาดพร้าว หนึ่งถึงสาม เวลา เก้านาฬิกานะครับ